จะตกเป็นบ้านเล็กโดยไม่รู้ตัวเป็นเพราะว่าชาวราศีกันเนี่ย มีทุกข์ในเรื่องของความรักมา2 ปีกว่าเพิ่งจะพ้นทุกข์โศกโพยภายในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแต่ก็ยังไม่พ้นเลยทีเดียวครับ เพราะเนื่องจากว่าดาวตัวแทนของคนรักหรือคู่รักคือดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นมรณะกับดวงชะตาตั้งแต่วันที่4 พฤษภาคมปีที่แล้วจนถึงวันที่15 พฤษภาคมปีนี้เมื่อดาวความรักเป็นมรณะดาวคนรักเป็นมรณะแปลว่ามีสิทธิ์ผิดพลาดผิดหวังห่างไกลพลัดพรากหรือเลือกผิดตัดสินใจผิด และที่สำคัญอาจไม่รู้ในสิ่งที่ควรรู้ประกอบกับมีดาวมุตยูอยู่ในเรือนของคู่ครองราศีมีนมีเหตุไม่คาดฝันไม่รู้ตัวและที่สำคัญนะครับในขณะนี้ดาวศุกร์โคจรเป็นอริกับดวงชะตาดาวความรักโคจรเป็นอริกับดวงชะตาชาวราศี กันตั้งแต่วันที่16 มกราคม จนถึงประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์แปลว่าต้นปีนี้คือในช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ชาวราศีกันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาในเรื่องของความรักมีเกณฑ์ที่จะตกเป็นบ้านเล็กโดยไม่รู้ตัวมีเกณฑ์ที่จะผิดพลาดผิดหวังตัดสินใจผิดพลาด คุณจึงต้องระมัดระวังในการเลือกใครในการที่จะรักใครแต่ถ้าเกิดว่าจะเรียนรู้ผมก็ไม่แนะนำเพราะคุณจะมีปัญหาและผิดหวังมากกว่าสมหวังครับเพราะบทสรุปมีแต่ผิดหวังยกเว้นผ่าน15 พฤษภาคมไปแล้วเรื่องความรักจึงจะสมหวังสมปรารถนาครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ในช่วงปีใหม่นี้ ชาวราศีกันมีเกณฑ์ดวงชะตาจะตกเป็นบ้านเล็กโดยไม่รู้ตัวฟันธงครับ
สุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไม ต้อง